สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักฮักแพงทุกท่านครับ ข่าวคืบหน้าของ หนุ่ม อุดรเรื่องทองปลอมนี่ก็ มีหลายกระแสครับ คอมเมนต์ออกมา บางคนก็ว่าซื้ออยู่ตลาดอินโดจีน ข้ามมาตั้งท่าเรือครับ บ่ได้ข้ามมาตั้งสะพาน ก็ฟังหูไว้หูครับ ลาวถูกกล่าวหา ว่าซื้อทองปลอม ไปให้สาว ก็ต้องให้ลาวมาชี้แจงครับ ว่าเหตุการณ์เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ ลาวเสียหายนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นอยู่ฝั่งไทย สาวลาวอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับ ถ้าเจตนาสมมุตินะครับ ถ้ามีเจตนาเอาทองไปขายนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งไทยนี่ก็ โดนคดีฉ้อโกงนะครับ มาตรา สามสี่หนึ่ง เนี่ย คุกบ่เกิน สาม ปีนะ ถ้าเอาทองปลอมไปขายอยู่ร้าน อันนี้ลาวไปตรวจสอบหรือไปขายบ่ฮู้นะครับ <laughs> คันอยู่ฝั่งไทยเนี่ย มีปัญหาแน่ครับ โดนสอบครับเนี่ย อันนี้ก็เหลือตนลาวอยู่ครับนะ เพราะฉะนั้นที่แน่ๆเรื่องนี้ เป็นด้านลบ ของหนุ่มไทยหลายๆคนที่จะไปขอสาวลาวอาจจะยากเลยครับ เพราะว่าหนุ่มอุดรเฮาได้สร้างแผลไว้แล้ว ยากหยังวะติครับ ยากเรื่องเขาสิตรวจสอบ ถ้าสมมุติว่าหนุ่มร้อยเอ็ดไปขอสาวนี่ เอ้า ที่ลาวค้างไว้ เขาก็สิเบิ่งทองแหละครับบาด ว่ามีใบรับรองในการซื้อขายบ่ เผลอๆเขาสิไปซื้ออยู่ประเทศลาวพุ้นแหละครับ ให้เขาบาด เงินคือกัน สมมุติว่าค่าดองสินสอด ห้าสิบ ล้านนี่ เงินแสนหนึ่งนี่ เขาสินับทีละใบเอามาส่องเบิ่งพุ้นแหล้วครับบาด คันมีงัวปลอมก็สิตรวจงัวพุ้นแหล้ว ว่าปลอมบ่ <laughs> ลาวได้สร้างวีรกรรมสร้างแผลไว้แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ หนุ่มอุดร ลาวได้ยินคลิปนี้นะครับ ลาวถูกกล่าวหา ก็ให้ลาวออกมาชี้แจงว่าเป็นจั่งใด เรื่องมาจั่งใดครับ ไปจั่งใดจั่งเอาทองปลอมไปมอบให้เขาครับเนาะ เสียหายครับ เสียหายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนิดนึง แต่ผู้ที่เสียหายหลายก็ตัวลาวละ นะครับ สร้างวีรกรรมข้ามประเทศ คนเห็นทั่วโลก <laughs> เอาทองปลอมไปให้สาวนะครับเนาะ บางคนก็ว่า ลาวก็บอกอยู่ว่าเป็นทองปลอม สาวบ่เข้าใจ ยูทูบเบอร์บ่เข้าใจ ก็ ต่างคนต่างคิด หลายคนหลายความคิดครับเนาะ ทีนี้เนี่ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว มันแก้ไขบ่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ฟังแหน่ช่องผมนะครับ ช่องเฮฟวี่ มณีพร ฟังแหน่ แชร์ไปแหน่ บ่ใช่ไผถูกหลอกครับ เห็นบ่บาดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จักไผหลอกไผเด้นี่ ต่างฝ่ายต่างสิหลอกกันนะตอนแรกผมคิดนะ ถึงบ่โดนหลอกกัน พิธีแต่งงานมันยากครับ สร้างกำแพงกีดกันไว้แล้ว เอิ้นนายบ้านเอิ้นปกสเอิ้นผู้นำชุมชนเข้ามา ว่าสิเฮ็ดทะเบียนสมรสก่อนจังสิให้แต่งดองจังสิขอพุ่นล่ะครับเราก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ไปเบิดแล้วฝ่ายเจ้าสาวอ่ะ มันก็เลยยาก ไปไปมาๆถูกต้มก่อนบาด ก็ยังบ่ทันว่าเราต้มหรอกครับนะ ให้เรามาชี้แจง ที่มาที่ไปของทองคำนะครับเนาะ จังผู้มาส่งเราก็จำเราได้ ครับสามล้อสกายแล็บ อยู่มุกตลาดอินโดจีนครับ มาส่งเราอยู่หั่นก็สงสัยก็น่าซื้ออยู่ตลาดตลาดอินโดจีนนะครับนะ ทองเคหรือทองหยังก็บ่รู้นะครับ เรามาชี้แจงแถลงไขเรื่องความเป็นมาของทองนะครับเนาะ <laughs> ที่แน่ๆก็ต้มข้ามโขงครับนะบ่แม่นลักข้ามโขงครั้งนี้คู่นี้นะ คู่อื่นก็เอาเป็นบทเรียนนะครับบาดนี้ เอาเป็นบทเรียนได้นะคู่อื่นน่ะเรื่องแบบนี้ครับ มันยากขึ้นมาแล้วครับแต่จัง หนุ่ม ระยองไปเบิ่งสาวไว้หลายๆคนเนี่ย ถ้าจะถ้าถือใจผู้ใดผู้ใดเจ้าเจ้าเลือกได้แล้วสาวถือใจเจ้าเจ้าถือใจสาว ขันที่มามันมาขอมาแต่งก็ต้องซื้อทองก็ต้อง เผลอๆได้มาซื้ออยู่อยู่เมืองเมืองลาวฝั่งลาว ซื้ออยู่ฝั่งไทยก็ต้องมีใบรับรอง เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันดี ตื่นตัวได้ครับนะ สาวลาวตื่นตัวแล้ว ว่าคนไทยนี่เฮ็ดแบบนี้นะครับ มีแผลไปแล้ว เขาต้องจื้อต้องจำนะครับนะเงินคือกัน ถ้าเกิดว่า ใบพันร้อยใบดิเกิดว่ามีใบปลอม บนไปสามสี่ใบเดี๋ยว จังสิเป็นยังไงล่ะครับ ติดคุกอยู่บ้านเขากันจับได้แบบนี้ บ่ฮู้ประเพณีบ่บ่ฮู้กฎหมายบ้านเขาเนาะครับเนาะ ต้มกับตัวกันกันดีเป็นยังไงเนาะครับ จังเรื่องนุ่มอุดรเฮานี่กันขาไปอีกที่ติดคุกบ่นี่หรือจังใดนี่ คันเราได้ยินคลิปนี้นะลูกพี่กับเจ้าได้ยินคลิปนี้นะ ชี้แจงด่วนเลยครับเขากล่าวหาเจ้าแล้วนะครับนะ กฎหมายไทย มันเป็นระบบกล่าวหานะครับอันนี้กฎหมายไทยกฎหมายลาวบ่ฮู้นะครับ กฎหมายไทยนี่เขากล่าวหาเจ้าเด็กก็เป็นคนไทยนำกันนี่ครับ มันเป็นระบบกล่าวหากับกฎหมายไทย กฎหมายลาวบ่ฮู้ เจ้าต้องไปชี้แจงตัวเอง เจ้าที่ฆ่าขามไปว่าบาดเนี่ยมันเกิดเหตุเรื่องแบบนี้แหละครับนะ เจ้าที่ซื้อทองเคโดยบ่ตั้งใจหรือซื้อโดยความตั้งใจเจ้าก็ต้องไปชี้แจงให้เขาฟังนะครับ เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ย เสียหน้าอย่างหลายครับเขาได้บอกพี่น้องปองไปเบิดแล้ว เห็นยูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์ฮ้องไห้เลยครับนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เด้อสาวลาวนะครับนะ ในฐานะที่ผมเป็นกลางเป็นผู้นำเสนอข่าวข่าวนะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าสู้ต่อไป เปิดใจหาคนใหม่ต่อไป อย่าเฝ้าไปท้อ สู้สู้ครับสู้ เสียใจกับคนนี้คนหนาที่ลงโตได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ <laughs> เป็นบทเรียนหลายๆคนนะครับ เรื่องทองปลอมเลยครับนะโอ้งึดครับ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้จังไดนะครับงึดขนาดเลยนะครับนะเรื่องทองปลอมเลยครับนะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> หลายๆคน เอาเป็นบทเรียนครับเหตุทองปลอมนี่ครับนะ อย่ามันเกิดขึ้นอีกครับ มันเสียหาย เสียหายนะครับนะเสียหายหลายๆอย่างนะครับนะ หน้าตาประเทศด้วยนะครับนะ หน้าตาคนอุดรน้ำนะครับ <laughs> โอ้ ฮือฮาขนาดนี้ครับคลิป หนุ่มไทยมอบทองปลอมให้สาวลาวนี่ ข่าวใหญ่ของประเทศลาวนะครับผมว่าแม้แต่คนไทย ไอ้คอมเมนต์ เอฟ ซี ผมหรือท่านผู้ชมหลายๆคนยังคอมเมนต์กันว่าแบบตลกฮือฮาหลายคนขนาดแบบนะ <laughs> นะครับนะช่องผมก็ มาให้กำลังใจครับ ถึงไผที่ซ้ำเติมถึงไผที่หัวเราะขำขันหรือจังใดกะถึงไผที่ให้กำลังใจกะ มาให้กำลังใจกันครับนะสู้ต่อไป รายการเปิดใจสาวลาวเปิดกับพวกไทย ก็จะพาไปท้อถอยครับ โดยเฉพาะตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีท่องเที่ยวลาว หนุ่มไทยหลายๆคนก็ข้ามไปนะครับ ไปเลือกสาวลาวไปเที่ยวไปเบิ้ง นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับนะ ตอนนี้มีหนุ่มไทยหลายๆคนเขาไปเลือกเขาไปเบิ้งนะครับนะ ก็จะไปเฝ้าว่าก็จะไปเฝ้า ว่าเขา หลายใจนะครับ เขามีสิทธิ์เลือก สาวลาวก็มีสิทธิ์เลือกหนุ่มไทย หนุ่มไทยก็มีสิทธิ์เลือกสาวลาว เพราะฉะนั้นต้องเบิ่งกันไปยาวๆครับ แม้แต่การขอการแต่งดองนะครับนะ ส่วนสาวลาวที่รอหนุ่มร้อยเอ็ดอยู่ก็ ทุกปีก็เฝ้าหาเงินไว้ไว้ ก็จะไปซื้อทองปลอมเลยแหละครับนะ เผลอๆเขาจับได้เจ้าอาจจะติดคุกนะครับนะหนีบ่ทันนะบ้านเขานะ <laughs> เพื่อความชั่วเพื่อความสบายใจของสาวลาว เจ้าไปซื้ออยู่ฝั่งลาวเลยลูกพี่ร้อยเอ็ดเฮา ขันงานเจ้านะขันถึงคิวเจ้านะ ขันได้ยินคลิปนี้ เจ้าต้องตรวจสอบเงินที่เจ้าเอาไป แล้วก็ไปตรวจสอบทองคำที่เจ้าซื้อจากเมืองไทยมีใบรับรองบ่ ที่เพื่อความมั่นใจทั้งคนไทยและคนลาวเฮาไปซื้อประเทศลาวเลยครับนะ คลิปนี้ฝากไปซ้ำนี้นะครับทองปลอมนี่ข่าวคืบหน้าจะได้สีประพอยฟังในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ